สวัสดีครับเบลรถมือ2สงขลานะครับวันนี้พามาชมขั้นตอนการพ่นสีแดงแก้วหรือว่าแดงบอลนะครับในเวฟ125ไอไฟเลี้ยวบังลมปี54ตัวไม้ฟ้านะครับ ผมจะรองพื้นเป็นบอลเงินเกตก่อนนะครับอันดับแรก สีต่อมาก็จะเป็นสีมันจะออกโทนชมพูนะครับเขาเรียกว่า สีพื้นของแดงแก้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นชมพูอ่อนๆใกล้จะแดง เดี๋ยวสีหมดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูสีนะครับจะประมาณไหน จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือพ่นแค่เที่ยวแรกอีกนะครับยังมีอีก 2-3 เที่ยวนะครับ ที่พ่นแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สีเดี๋ยวผมให้ดูสี หน้าตาสีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าทำสี แดงบอล แดงแก้วนี่คือปวดหัวเลยนะครับ ไม่ใช่ปวดหัวอะไรนะครับเพราะว่ามันจะทำยากหน่อย พื้นเป็นสีบอลเงิน เพื่อนๆดูแลกเกอร์ของเขานะ แลกเกอร์นี่คือแลกเกอร์นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่สีนะอันนี้คือแลกเกอร์เขาเรียกว่าแลกเกอร์น้ำเชื่อมใช้สำหรับพ่นสีแดงบอลหรือว่าสีแดงแก้วเหมือนกับพวกแดงมาสด้าแดงฟอร์จูนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสีพื้นก็จะเป็นโทนชมพู ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยว หลังจากผมพ่นสีพื้นอีกหนึ่งเที่ยวนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนเคลือบแลกเกอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ เดินไปไหนนะครับสีหมดแล้ว สีบอล สีแดงบอลหรือว่าแดงแก้วเพื่อนๆต้องพ่นพื้นให้สม่ำเสมอนะครับแล้วที่สำคัญแลกเกอร์น้ำเชื่อมรอบก็ต้องเท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าชิ้นนี้2รอบอีกชิ้น3รอบ ถ้าแบบนั้นสีจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ต้องเอาให้รอบเท่ากันทั้งสีพื้นแล้วก็สี แลกเกอร์น้ำเชื่อม โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันครับ ถ่ายมือหนึ่งพ่นมือหนึ่งก็จะดูยากๆหน่อยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่คิดจะทำสีแดงบอลอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกสีอื่นได้แนะนำเป็นสีอื่นก็ได้นะครับเหมือนพวกสีขาว สีบอลเงินสีดำสีน้ำเงินปกติก็มันไม่ยาก แล้วก็มันไม่หลายบาทด้วย ผมโทรไปถามร้านผสมสีนะเพื่อนๆเมื่อวาน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะ ผสมสีแก้ว สีพื้นตัวนี้ครึ่งลิตร490น้ำเชื่อมอีกครึ่งลิตรก็490 บาท ถ้ากลับว่าเป็น980 บาทในการพ่นสีแดงบอลแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพ่นเป็นสีขาว สีเบอร์ใช้สีเบอร์ตัวไหนก็ได้สีขาวแล้วก็พ่นมุกแยกทับหน้าก็จะประมาณสีประมาณ350ถึง400 กว่าบาทแล้วแต่ดาวแล้วก็ ไอเม็ดมุกเราก็ผสมกับทินเนอร์พ่นแยกพ่นโปรยหลังจากพ่นสีขาวเสร็จก็ได้นะครับ ถ้าแบบนั้นมันจะถูกหน่อยแต่ถ้าเพื่อนๆชอบแดงบอลก็ต้องประมาณนี้อย่างเดียวเลยครับ ถ้าไม่ใช่วิธีนี้ไม่สวยเกล็ดก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีแดงบอลธรรมดา โอเคเดี๋ยว เที่ยวที่2นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับมาดูสภาพกันนะครับหลังจากที่พ่นพื้นสีชมพูไป เกือบ3เที่ยวนะครับ2เที่ยวเต็มๆแล้วก็โปรอีก1เที่ยวนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือสีพื้นนะครับเพื่อนๆวันนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อให้ชมในการเคลือบแลกเกอร์นะครับสีพื้นก็จะประมาณนี้เลยครับชมพูสวยๆเงาๆฉ่ำๆประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวมาต่อให้ชมกันอีกพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงขั้นการเคลือบแลกเกอร์แบบน้ำเชื่อมแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู แลกเกอร์ในกาก่อนนะครับ นี่คือแลกเกอร์นะครับจะเป็นสีแดงประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบที่3ผมจะเคลือบแลกเกอร์ใส่อีก1ครั้งนะครับว่าจะเคลือบแลกเกอร์น้ำเชื่อมสัก2เที่ยว ให้สีออกแก้วแล้วก็เป็นสีแดงเต็มนะครับเพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ยังเป็นสีชมพูอยู่นะครับ ตอนนี้ยังเป็นสีชมพูอยู่นะครับ เริ่มออกแดงแล้วนะครับ โอเคนะครับเที่ยวแรกสีแดงก็จะขึ้นหน่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอซ้ำเที่ยว2อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเที่ยวแรก โอเคครับเดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จนะครับ หลังจากเคลือบแลกเกอร์น้ำเชื่อมรอบที่2เสร็จนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ความเข้มจะขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับหลังจากพ่นเที่ยวที่3เต็มเคลือบแลกเกอร์เสร็จนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเงาเงาฉ่ำๆกันไปเลยนะครับ โอเคครับ3เที่ยวจบงานเงาเงาฉ่ำๆ ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมกันจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ